โอ้ยของเฮาปอกเจ็ดเลยนี่
ปอกแปด
ป้างมนุษย์
ปอกสิบนี่
บ่มีดอกเขามีแต่ปอกเก้านี่
เอาก็ยังว่าสิบแล้วเก่าไหมยังว่าเถียงเอาเถียงเอา
เอาไปเนี่ยแต่มันอยู่เก่าเด้
ปอกสิบสิบแล้วเก่าไหม
เอากินกินกินอย่าเถียงกันอ่าช
น
เย่
เอาว่านั่น
เอาไปไหนบอกก็ว่าง
บอกกะว่างแล้วเร็ว
เนี่ยหกสองเด้งกัน
หกคือกัน
โอ้ย
เก้าสองเด้งเนี่ย
บ่มีบ่มีบ่ให้ซ้อมเด้งดอก
โอ้ยขินไล่
เอ้าเป็นลังบ่น่ะ
เอาลังมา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 กินน้ำกัน
ลิ้นไผ่ลิ้นไผ่
เราอีกแล้ว
มัวไหล
ใส่มีบ่
นี่
มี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 
นี่ในร่างนี่น่ะ
นี่เด้
ไข่เบิ้ลขวดเลยนั่นไข่เบิ้ลขวดเลย
เอาไปเลย
เอาเอา
ใส่ขวดเด้
นี่เด้เอา
วันนี้
เอาไปเบิดเลยน่ะ
ไข่เบิ้ลเลยโอ้ยอยากอายมูเล่นมากินน้ำมูนั่น
โอ้ยขี้ลายโพดโอ้ยยังอีกเดี๋ยวนี้
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป๊อกแปด
โอ้ดึงดึงดึง
บอกเลยบอก
บอกก็ว่าง
บอกเด้อ
เอาลังมากเลย
โอ้ย
เอานี่พากันกินอันนี้มันยังดีพากันเรียนยังนี่มานี่
เอา
เอา
เอาลังเหี่ยจัง
เครียดแนวนั่นล่ะนั่น
เฮ็ดอย่างจังสี
ขี้ลาย
โอ้ย
เอากินได้สนะ
เอากินก็กินวะเปิดจังไงล่ะนี่โอ้ยเปิดยากเนี่ย
เอามื่อนี้สิเปิดดอกขี้ลายอีดีว่าซุมนี้นึงก็เปิดว่าได้อู้
โอ้ย
จังซี่นี่กินมานี่
อืมแสบคือกัน เอากิน กินไปโลด
กินบ่ได้วะสิหัก
แสบอหย่างนี้
โอ้ยเอากระแต
ขี้ไล่เลยวะ
มิวเราขอนั่งด้วยได้เปล่า
อ๋อได้สิ
เราขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
อืม
อืมประเทศไทยนี่ปัจจุบันนี่ใช้รัฐธรรมนูญอะไรอะ
อ๋อเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะหาข้อมูลแล้วส่งให้นะ
อืมอ๋อว่าจะเธอสมัครเรียนไหนไว้บ้าง
อ๋อเราลงแพทย์มขกับมมสไว้อะแต่ไม่คิดว่าน่าจะได้มมสแหละ
เราพอดีเราก็ลงมสไว้หวังว่าจะได้เรียนด้วยกันนะ
อ๋อจ้ะ
อ่ะเรากลับบ้านก่อนนะ
อ๋อบ๊ายบาย เดี๋ยว เธอใช่ไหมเป็นคนไปตัดหญ้าแถวบ้านเราอ่ะ
เปล่าเธอจำผิดแล้วมั้ง
อ๋อถ้างั้นเราขอโทษนะ
บาย
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอยฉันพลอยอิ่มใจ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะประกาศผลสอบแอดมิชชั่นนะคะ ลำดับที่หนึ่ง นายหนึ่งชัยวุฒิคณะเกษตร มหาวิทยาลัย ชุมชนหนองบัวลำพู ลำดับที่สองนางสาวกนิกาสุโอดคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัย ลำดับที่สาม นายหลั่งไหลไทบ้านขามคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคามค่ะ และลำดับต่อไปขอให้พวกเราปรบมือแสดงความยินดีกับเพื่อนของพวกเราที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ ได้แก่ นางสาวกุณนิภาโพสุตตา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ความฮัก ของสองเฮามันสิจบด้วยการจากลา หอยยิ้มปิ่มน้ำตาที่ไหลมาจากใจ ของอายคือคอนมาฟาดลงกลางใจแหลกสลายความหักสองเฮา ฟ้ามืดครึมมาเลยถือเท่าคือหักสองเฮาจากไกล เฮาต้องลม เย็นพัดมาให้หนาวหัวใจเจ้าจากไป เหลือไว้แต่ความเหงา โอ้ ย ยังหักเจ้า ยังคิดฮอดความเก่าความหลัง ถึงสองเฮาสิอยู่ไกลกันแต่ใจอ้ายบ่เคยห่างไกล ยังหัก คือเก่าคำว่าเฮาบ่เคยเลือนหายเจ้ายัง อยู่ในใจอ้ายคิดฮอดหลายหักเจ้าคือเก่าเด้อคำลา
ดอกวันนี้จะมีเรา ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
ถามเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ ขอนแก่นกับสารคามใกล้ๆกันเองว่างๆโทรหาเราบ้างนะ
จริงเหรอ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน สัญญาที่ให้